ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับ Little Nightmare นะครับนี่ก็จะเป็น part ที่ 4 แล้วนะครับมาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ไปกันเลย เปิดไฟโอเคเดินครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนะฮะซึ่งตอนนี้ซาวก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะครับปีนขึ้นไปหนู ข้างล่างน่าจะไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเหมือนมัน ติดบันไดอยู่นะครับ โอ้มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้เราไม่รู้กับอะไรเลยนะครับผม ว้าวอะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไรครับเป็นแค่ ตายหรือยังอ่ะ น่ะมันยังเด้งๆอยู่อ่ะ น่าจะไปไม่ได้อ่ะทุกคนติด น่ะมันยังไม่ตายโอ้โหเตะหน้ากันแล้วอ่ะ โอเค ทำไมฟาดอย่าฟาดกันสิฟาดกันทำไมล่ะ เนาะ งั้นแปลว่ามันน่าจะให้เรา อะไรอ่ะ คืออะไรน้องถืออะไรอ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวที่รู้คือมันน่าจะให้เราเกาะอันเนี้ยนั่นไงผมว่าละ ไปไหนวะน่ะ อู้ภาพกระตุกเล็กน้อยนะฮะ ว้าว กด R2 ยาวๆครับ อะไรอ่ะทุกคนอันนั้นอะไร เฮ้ยมันอ้วนๆอ่ะ คืออะไรวะ ขออนุญาตเช็คก่อนนะฮะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ไปไม่ได้นะฮะ โอเคหยิบอะไรไม่ได้นะครับผม โคตรมืดเลยครับทุกคน เอ้า โอ้ยน้องปวดท้องอีกแล้วทุกคน ไม่เอานะไม่โดนจับอีกนะไม่เอาโดนจับอีกนะไม่เอานะ สาวมาแล้วอะ น้องน่าจะปวดท้องหนักทุกคน น้องหิวข้าวอีกแล้วเนี่ย นี่แหละเป็นโรคกระเพาะอ่ะ มาเข้าค่ายไม่รู้จักแบบ แม่งตัวเองเป็นโรคกระเพาะอยู่ก็น่าจะเตรียมยามาอะไรอ่ะอะไรอ่ะหนูเหรอ อุ้ยแล้วจะไปหาของกินจาก อะไรทางขวาวะ คนได้ยินใช่ไหม นี่คืออะไรอ่ะ อะไรไม่รู้นะฮะเราจะไม่สนและนี่ก็คือ ผ้าแล้วน้องก็ปวด แต่เราก็ซนครับเราอยากหาของอะไรที่มัน อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ เนี่ยเมื่อกี้มันมีเสียงทางขวาแล้วก็ให้ไปทางขวาด้วยนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก อุ๊ยไม่ไหวแล้วเนี่ยน้องอ่ะ เอาอีกแล้วเสียงมา อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ อ้าว What กินหนู What the hell What the hell เอ็งกินหนูนะอีหนู สาวก็เยี่ยมไปเลย เอ็งทำอะไรลงไปอ่ะ ทำไมยิ่งเล่นมันเหมือนยิ่ง dark ขึ้นเรื่อยๆวะทุกคนฮะ เดี๋ยวนะขอลงก่อนนะ เสียงจู่ๆก็เงียบอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรไม่มีอะไรนะ เสียงอะไร โอเคไม่มีอะไรฮะ เฮ้ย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  ไม่มีอะไรหรอกเราหูฟาดแหละ นี่ก็ น่าจะให้เราดันอันนี้ครับ โอเค ดันไป ดังแล้วเนี่ยดังแล้วเนี่ยดันขึ้นไปครับแล้วก็กระโดดวิ่งกึ๊บนี่นั่นแหละ เปิดไฟหน่อย มันคืออะไรอ่ะอันนี้มันคือศพหรืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เดี๋ยว ทุกคนได้ยินไหมเหมือนมีเสียงไม้อยู่ทางขวาครับ น่าจะให้เราดันไปครับ ดันไปครับดันไป น่าจะให้เราปีนขึ้นนี่แต่เดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตดูนี้ดันได้ไหมไม่ได้ อ้าว ขึ้นขึ้นครับขึ้น โอเคขึ้นขึ้นขึ้น นั่นแหละ มันเสียงเหมือนแบบ มีดหรอคือกูเจอพ่อครัวปะเนี่ย แล้วยังไม่เจอจุดเซฟสักอันเลยทุกคน กูเข้าไปกูเจอแน่เลยกูเจอพ่อครัวแล้วเนี่ย อันนี้ย่อได้อะ ปิดก่อนเลยเงี้ย อีเหี้ย หน้า อ้วนนะเราเนี่ย เดินมาทำเหี้ยตรงนี้ เฮ้ยเราไปไงอะ ตรงนู้นเหมือนไปได้ทุกคน ผมคิดว่าเราห้ามวิ่งครับ อย่ามาตรงนี้นะ กูหมอบอยู่ ไม่มีไม่มีมึงได้ยินผิดได้ยินผิดได้ยินผิด ได้ยินผิด ไปเลยไปไกลๆมึงได้ยินผิด
1 hour later.
ไปเถอะมึงได้ยินผิด มึงได้ยินผิดปะ บักปะเนี่ย เนี่ยอะไรอ่ะกูวิ่งก็ได้ อีสัตว์ คือกูเข้าเตาอบมึงจะอบกูว่างั้น ไม่มีไม่มีมึงจำผิด มึงจำผิดมึงจำผิด ไปไงต่อวะทุกคน โนมอยู่ตรงนู้น ไปเลยไปเลยมึงจำผิด จำผิดแหละ เนี่ยแหละไม่ไปตรวจหูอ่ะ หูหนวกกับเราอ่ะ ไปทางนู้นจะเดินมาทางนี้ทำไมล่ะ โอ้ยตายเหมือนมึงรู้อ่ะ ทุกคนเห็นโนมทางขวาปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางไหนไม่รู้นะ ทุกคนเห็นบันไดตรงนั้นไหมแปลว่ามันน่าจะให้เราไปตรงนั้น อย่า เฮ้ยแล้วกุญแจอ่ะ มึงเอากูยัดเข้าเนื้อปลาเนี่ยนะ ขึ้นเหรอเปิดประตูนี้เปิดไม่ได้ครับนั่นไงจริงด้วยขึ้นจริงด้วย โอเคฟึบกระโดดขึ้นไป นั่นแหละ ค่อยๆเดินช้าๆครับช้าๆเกือบแล้วเกือบ โอ้จอยโคตรสั่นเลยทุกคนเดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้าแล้วกันนะ อิฟอายละมีอันนี้ผมคิดว่ามันจะล่วงฮะทุกคนดังนั้น จับ โอ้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเควาง ฮะ หายไปไหนอะ อะไรกันครับเนี่ย เดินครับ จอยมาสั่นนะ ตกตกตก อย่าตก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  โอ้โหโคตรเหม็นเลยทุกคนมันปลาเลยอะไรก็ไม่รู้อะ อ้วกอะไรล่ะ เสียงเงียบแล้วทุกคน โอเค save ห้องมัน slope หรืออะไรทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เฮ้ย รอด้วยรอด้วยรอฉันด้วยอย่ารอด้วยประตูนี้อะไรไม่รู้ โอ้โหขึ้นมาไวเนาะ นี่ไงกุญแจทุกคน ยัง เอ้าเห็นได้ไงอ่ะ โอเคขึ้นมาแล้วแม่งเปิดไฟเลย โอเคทุกคนครับถ้าทุกคนมานะอย่าลืมนะครับผมว่า ต้องค่อยๆนะฮะ ก็คือขึ้นตรงนี้ก่อนที่จะไปเอากุญแจนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันเปิดประตูไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บอีกที กุญแจแม่งโคตรใหญ่ทุกคนดูดิ หมุนหมุนหมุน หมุนกันเถิดหมุนสีตีนเดินมาหมุนเล่นอะไร เฮ้ยไม่ใช่จะวางล่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวฟังนะฮะมันจะมีเสียงแบบเสื้อกันฝนแบบฟุตฟิตฟุตฟิตฟัง เห็นไหมฮะโคตรโคตรเหมือนจริงอะ ไปแล้วไม่รู้แล้วอะไรไม่รู้อะ ลงมาข้างล่างฮะอ๋อนี่น่าจะให้มาเปิดกุญแจ วิ่งฮะวิ่งไปเลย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  ไข มึงจำผิด ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูจะอยู่โอ้ยมีไส้กรอกเลยทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้โอเคขึ้น มืดด้วย กูขึ้นถูกด้วยไงเป็นไงเก่งไหมล่ะ โอเคไปกันต่อครับ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวมันมีอะไรข้างล่างนี่ไหมอ่ะ ว้าว นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้นะ ครูทำอะไรอ่ะ อันนี้คือโนมเหรอแล้ว ติดอีกเอ้ย แล้วคือเราเอาไปไหนอ่ะ จับนมมาแล้วเราเอาไปไหน ก็ดีเจ้านม หวัดดีจ้า นี่ขึ้นได้ปะ ไม่ได้นะฮะ อ๋อนี่ไงที่มันติดอยู่ ผมว่าเราไม่ทะเลถลายดีกว่าเนาะ อันนี้คือ ให้ดึงก่อนปะ โอเคมีเนื้อลงมาแล้วก็น่าจะให้หมุนไอ้นี่ หมุนไปจ้า อะไรออกมาเฮ้ยทุกคนดูดิมีไส้กรอกด้วยไส้กรอกกระดุบกระดุกมา โอ้ออกมาอันเดียว เอาเนื้ออีกเอาเนื้ออีก ชิบหายแล้วไม่มีเนื้อโอเค อึ๊บ เอาเข้าไป แค่นั้นแหละ เอาเนื้อนะฮะมีเนื้ออยู่ทางด้านซ้ายเราหนึ่งเนื้อเนาะงั้นก็ดึงไป แล้วก็เห็นมีข้างบนอีกหนึ่งเนื้อนะฮะ ไอ้นั่นมันก็มัวแต่อ้วกอะไรก็ไม่รู้นะคนนะ โอ้ย ลากไป อึ๊บ ข้าเข้าใจว่ามันหนักไอ้หนูข้าเข้าใจ นี่อะไร เปิดไม่ได้ นี่เป็นไหนอะ คือห้องอะไรเนี่ย ว้าวห้องเซฟปะ โอ้แล้วก็ ไม่ได้จะวางไว้ล่ะขว้างไป นี่ เหมือนปลดปล่อยวิญญาณอีกแล้วนะทุกคนนะ ได้ปลดปล่อยวิญญาณไปหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ มีอะไรเปล่าวะ ไม่น่ามี เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเนื้อก่อนนะฮะ3ทุกคนฮะพร้อมนะฮะ3 2 1ฟึบบึ๊บโยกหน่อย เอ๊บนั่นแหละแล้วก็ลงมา นั่นแหละดีนะไม่โดนเนื้อทับตายอะทุกคนนะ ลากอืด โอ้โหตัวกับเนื้อแม่ง คนละแบบอันนั้นเลยทุกคน ลากครับลากไปลากไปลากเท่านั้นนะฮะ โอ้โหมันดูหนักเนาะเอาลงไปสิ ลงดิ เนื้อไม่ลงให้ผมแล้วนะฮะทุกคนผมคงต้องดันจากข้างหน้าไปแทน น่าจะได้ละโอเค เราขึ้นกันเถอะฮะ โอเคมาละ ดันไปหมุนฮะติ้วติ้วเลย ลงมาละลงมาแล้วเนื้อลงมาแล้ว น่าจะมาแค่3ชิ้นเพราะว่าเราเพิ่มมาแค่นั้นเนื้ออันตั้งใหญ่เบ้อเริ่มเทิมทำไมมันได้แค่นั้นวะ โอเค3 2 1ปึ๊บปึ๊บมับนะ ต้องแบบนั้นโอ้โหมืดตึ๊บเลย เดินไปครับต่อครับไปต่อกันครับไปกันต่อฮะ แต่ผมว่านะทุกคนนะ ถ้าลงไปแล้วมันไม่มีอะไรผมว่าโอเคครับทุกคนครับ ผมคิดว่าเราน่าจะจบ part อยู่แค่ตรงนี้ได้เนาะเอาละครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม กับ Little Nightmare part ที่ 4 นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ